เหตุตรงนี้เนาะ
อ่ะเริ่มมา
นานๆออกงานท
detail
ี
อ่าเริ่มนะครับคุณอุ้ม
มาค่ะพี่อุ้ม
อ่ะพี่อุ้มตรงกลาง
อ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับไม่เห็นค่อยออกงานจากงานนี้
ค่ะ ก็เป็นงานที่ตรงกับ target ส่วนตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็เป็นสายแบบสุขภาพดูแลรูปร่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่านานๆออกงานทีให้ทุกคนได้คิดถึงกันบ้างเออคิดถึงไหมคะ
โอ้ คิดถึง จริงอ่ะกับได้ลองหรือยัง
<laughs> ได้หรอ
กับความแบบว่าจากหวานร้อยเป็นหวานน้อย
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องหวานร้อยไม่ต้องหวานน้อยแล้วนะเราสามารถทานได้ปกติแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆแบบนี้อะค่ะอืมเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานอยู่แล้ว
เออ เออ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็หันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวานด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาต พี อาร์ สักนิดน
เอ
เอาเลยค่ะ
ะ
อ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าขนมลักขณาค่ะก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะคะ
เออ
ก็จะขายทางออนไลน์ค่ะ
เออวันนี้
วันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะ
โอ้โห
เพิ่งจะลงแบบว่าโปรโมทไป ก็เป็นขนมขนมผสมขนมไทยผสมกับขนมญี่ปุ่นรวมกันนะคะ ก็จะมีรสชาติที่แบบมีความหอมละมุนแบบไทยๆ แต่ว่าเรากิมมิคของขนมอุ้มนี่คือเราสามารถนำไปถวายเทพได้ ถวายเป็นสายมูเป็นขนมสายมูถวายเสร็จแล้วเราก็ลามาทานได้
อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วขนมที่ถวายเทพอะจะทานไม่ค่อยได้กันนะคะ มันจะแบบสวยอย่างเดียว แต่นี่คือสวยด้วยหอมด้วยทานได้จริง ๆ แล้วก็เป็นแบบ สามารถพอเราอุ้มความเชื่อว่าถ้าเกิดอะไรเราอยากได้อะไรอ่ะเราก็ต้องถวายให้ท่านก่อน แล้วเราถึงจะได้พรนั้นกลับคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีหลากหลาย
มีหลากหลายรสชาติ แล้วก็มีหลากหลายแบบคือเราสามารถทำให้แบบอ่าสมมติถ้าเกิดเป็นให้เทพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไม่ใส่นมวัว ไม่ใส่ไข่อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ก็มีไส้หลายหลายไส้
เป็น เป็นพี่อุ้มทำเองด้วยไหมหรือว่า
พี่ทำเองค่ะ
อ่
ซึ่ง
แต่ว่า
า
พี่อุ้ม
ไม่ได้เป็นคนปั้นเองนะเพราะมันเป็นงานฝีมือ
เออเออ เออ
ทุกชิ้นเราปั้นสดเองทุกทุกชิ้นเลยค่ะ ใช้เป็นงานฝีมือ แต่ว่าเราเป็นคนออกไอเดีย เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินขนมอยู่แล้ว
แต่ว่าขายขนมแต่ว่าหุ่นก็คือยังคงเสียเหมือนเดิมนะคะแม่
คุณยังเสียแม่ทำยังไงก่อน
แม่ก็ ก็พยายามเรียกว่า balance ในการกินนะคะ ถ้ารู้ว่าวันนี้ต้องกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันต่อไปก็ทานน้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออุ้มออกกำลังกายมาเป็นแบบ จะยี่สิบปีแล้วมั้งเออมันก็เลยเหมือนร่างกายมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเผาผลาญได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เอวเท่าไหร่
ทุกวันนี้อะคะเอวยี่สิบสี่
โอ้
ยี่สิบสี่
คือไม่ให้ความเป็นอุ้มลักขณาคือมันหายไปเลยถูกไหม
ไม่ได้เราก็ต้องสวยแซ่บตลอดไป
เออ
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 อะไรทำให้เอวยี่สิบสี่มันอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
อะไรเหรอคะ ก็เราก็รู้สึกว่าเราเราต้องดูแลตัวเองอะเพราะเราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆคนในสาวๆเงี้ยเวลาที่แบบเออเห็นว่าอุ้มลักขณาก็คือแบบ
ค่ะ
พอนึกถึงอุ้มลักขณาก็ต้องนึกถึงความแบบความหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยความเซ็กแอพเพลอะไรเงี้ยเราอยากให้ตรงนี้มันมันยังอยู่กับเรา แล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องสุขภาพแข็งแรงด้วย เพราะว่าเราก็มีลูกเนาะเออเราก็อยากให้ลูกแบบ เห็นเราออกกำลังกาย เห็นเราแบบดูแลสุขภาพเราก็อยากอยู่กับเขาไปนานๆ
เออ แต่เหมือนพี่อุ้มเพิ่งเอา น่าเอาออกปะ
ใส่มาใหม่แล้วนี่ไง
ใส่มาใหม่อีกแล้ว
อ๋อเหรอ
ใส่มาใหม่เป็นปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่
เออ
comeback กลับมาทำงานอีกรอบนึงอะไรเงี้ยตั้งแต่ไม่ได้แบบว่าเออทิ้งตัวไปอยู่เชียงใหม่กลับมาอยู่
อ่ะ หลังบ้าน
หน้าบ้านบ้างทำงานบ้างก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิม
ค่ะ
มันต่างกันมั้ย ตอนที่เอาออกไปแล้วมันหวิวแล้วกลับมามันดูแบบ
เอาออกแล้วเออ เอากลับเข้ามาใหม่
เอาจริงๆตอนที่เอาออกไปแล้วอ่ะมันโล่งแต่ว่ามัน มันไม่สวยเลย
มันไม่ใช่อุ้มลักขณา
อ๋อมันไม่ได้ทรงเหรอ
มันไม่ใช่ไม่ใช่อุ้มลักขณามันคือหน้าอกของผู้หญิงที่ผ่านการมีลูกมาแล้ว
อ่
เออ
ความถุงกาแฟมันก็
า
<laughs> อ๋อมันเยอะหน่อย
อ๋อปกติมันจะดูเป็นแบบว่าไฟคู่หน้า
เออ
ปกติมันพุ่งหน้า
อ่
เออ
แล้วเรายิ่งเดี๋ยวให้นมลูกมันก็ยิ่งแบบพุ่ง
า
มันย้อยลง
แรงโน้มถ่วงเยอะไปหน่อยเออ
มากแต่พอเราเอาออกไปแล้วอ่ะ
เออ
มันคือถุงชาชัก
โอ้
อ่า
เต็งเต็งเลยเหรอ
มันเต็งๆอย่าง
โอ
อ่
งี้
้
าซึ่งซึ่งครั้งนี้เอากลับเข้ามาคือมากกว่าเดิมไหมคะหรือว่า
เออ น้อยค่ะน้อยจริงๆก่อนก่อนที่จะเอาออกอุ้มใส่ประมาณ
หรือว่าพอเอาแล้วก็เดิม
สามร้อย
อ่ะ
ค่ะ
แต่พอตอนนี้สองร้อยห้าสิบเองค่ะ
อ่า
นะเอาให้มันสวยพอดีตัว
แล้วเป็นไงมันชินนะ
โหเราก็มีอย่างนั้นมาหลายปีเป็นสิบปีอะเนาะ
อ่า
ตอนที่ไม่มียังไม่ชิน
เออ
อ่า
เออแต่พอกลับมามีอีกครั้งก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้นอะแต่งตัวสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเราถึงไม่ให้มันเท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิมแบบไหนคะ
ให้มันตุ้มๆแบบว่าเออ
ใหญ่ๆเหรอ ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดเหรอปวดหลังเหรอ
ปวดหลังแล้ว
ตอนนั้นที่เอาออกปัญหาคือปวดหลัง
อ่า
เพราะว่าเราอะตัวเล็กนึกออกไหมแล้วเราต้องแบกเต้าแบบสามร้อย
อ่าฮะ
สามร้อย
สี่ข้างละสามร้อยสี่ก็หกร้อย
ก็เป็นหกร้อย
เออ
เท่ากับน้ำหนักเกือบโลอยู่
ถูกไหม
เหมือนดัมเบลตลอดเวลา
กับเรา แล้วเราก็ต้องแบบหลังค่อมอะไรเงี้ยเราก็กลายว่าแต่งอะไรมันก็ดูโป๊ดูอ้วนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้อยากได้ไซส์เดิมจริงๆหมออยากให้ใส่ใหญ่กว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกสองร้อยห้าสิบแล้วกันหมอพอแล้วเพราะเรามีมีหน้าอกอยู่แล้วอะไร
เออ อ่า ตรงนั้น
อืมพอใส่มาแล้วมันเสริมสร้างความมั่นใจเป็นอุ้มลักขณายังไงบ้าง
เงี้ยค่ะ มันเป็นผู้หญิงอะเนาะมันเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันก็ต้องมีอกมีเอวมีโพกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ เออมันผู้หญิงมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องแบบมีอกมีเอวมีโพกอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วชอบชุดว่ายน้ำด้วยไงถูกไหมก็ต้องแบบนิดนึงเออ
ก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยความที่ก็เลขสี่แล้วก็
อืม
ก็นิดนึง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์อาจารย์เซียง
ดีเชียง
อาจารย์เจียง
อ๋อ
เชียง
ค่ะ
เพิ่งโดนมีกระแสนู่นนี่นั่นได้ได้สืบทราบถามข่าวกันบ้างไหม
ไม่ได้ถามเลยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวค่ะเพราะอุ้มก็ไม่ได้มีช่องทางการติดต่ออาจารย์อะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนก็เคยไปทำบุญกับอาจารย์อยู่
โอ้ อืม
จริงๆตอนที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานเขาหรือว่าไปทำทริปอะไรต่างๆด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะมันมีความสงสัยหรือว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ถามว่าสงสัยอะไรไหมก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่าเรื่องของการทำบุญมันเป็นเรื่องของความสมัครใจเนาะมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลความเชื่อของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเอ้ยเขามาหลอกเอาเงินเราหรือเปล่าคืออุ้มไม่ได้โดนนึกออกไหมคะคือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปทำงานบุญร่วมกันแล้วร่วมบุญกันแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าอ่ะใครอยากจะทำบุญเท่าไหร่ก็ทำบุญมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นก็มีโอกาสได้สร้างระฆัง ได้สร้างระฆังร่วมกันกับกับอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะก็ มันก็เราไม่ได้ทำคนเดียวไงคะเราก็เหมือนชวนเพื่อนๆทำด้วยอะไร
เออกับช่วงนี้กระแส
อืม มันมีข่าวมาเราตกใจไหมอ่ะ
เออมันตกใจไหม
ตกใจ ตกใจเพราะเราก็คือตัวแม่เรื่องสายมู
ใช่ใช่
เราก็กลัวจะกระทบถึงธุรกิจสายมูของเราเหมือนกัน
มันเออเออ
ใช่ใช่มันมีผลกระทบกับเราไหมด้วยความที่เราก็สายมูแล้วเราก็ทำธุรกิจด้านนี้ด้วย
แต่อุ้มไม่ได้ทำธุรกิจที่เป็นในเรื่องของการ
ดูดู
ชักชวนคนมาทำบุญเพื่อเอาเงินไป
นู่นนี่นะ
ทำบุญต่อที่นู่นที่นี่ต่อของอุ้มอาจจะเป็นการเราเรามีเครื่องรางของขลังซึ่งเป็นเครื่องรางที่ก็ไม่ได้แบบมูจ๋าเนอะไหมคะเพียงแต่ว่าเราทำต้มหูหรือทำน้ำหอมขึ้นมาเพื่อเพื่ออ่านน้ำต้มหูใส่แล้วก็ต้มหูเราเนี่ยก็แค่ไปทำพิธีที่วัดแขกหรือไปทำพิธีที่วัดเทพมนเทียนอะไรที่เป็นที่เป็นสายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้มไม่ได้ไม่ได้แบบบอกให้คนมาทำบุญกับอุ้มนะแล้วจะเอาเงินไปทำบุญต่อนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แล้ว
ไม่พี่ย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์เชียร์ที่ตอนทำบุญน่ะเราได้เห็นว่าเออเงินไปไหนอะไรยังไงใช่ไหมหมายถึงว่าเอาไปสร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนที่อุ้มไปครั้งนั้นน่ะ
เอ่อก็อาจารย์บอกว่าจะไปสร้างโบสถ์มั้งคะตอนนั้นที่ที่อุดรค่ะก็ก็มีการสร้างจริงๆนะคะณตอนนั้นน่ะ
ไม่ดอย
อืม
อืม
มันมันกระทบกับความเชื่อมั่นหรือว่าศรัทธาในตัวเราบ้างไหมอะกับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
อ่าถามว่าหมดศรัทธาไหมเหรอคะคือเราไม่ได้เป็นผู้เดือดร้อนอะเนาะเราก็ไม่ได้โดนกับตัวอุ้มก็ยังนับถืออาจารย์ในฐานะอาจารย์ท่านหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอุ้มเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาแบบ เขาทำบุญไปแล้วแล้วอาจจะบุญไม่ถึงในจุดที่เขาตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยคนคนนั้นเขาก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วอันเนี้ยเราเข้าใจอยู่แล้วบางคนเขาไม่ได้มีเงินเยอะแต่เขาแบบมีความเชื่อเรื่องของความเชื่อมันเป็นอะไรที่มันลึกซึ้งมากอย่างตัวอุ้มก็แบบแต่อุ้มเชื่อเรื่องเทพไงอุ้มเชื่อแบบความองค์พ่อความองค์พ่อพระพิฆเนศองค์แม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ข่าวที่แบบนี้เกิดขึ้นเยอะพี่อุ้มจริงๆอยากจะบอกอะไรกับคนทางบ้านไหมคะที่อาจจะรู้สึกว่าฉันยังคงเชื่อมั่นได้ใช่ไหมกับกับการทำอะไรแบบนี้
เอ่อเอาจริงๆแล้วนะคะในเรื่องของความเชื่อ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนน่ะนึกออกไหมคนเรามันมีความทุกข์มันมีความเครียดจากปัญหาต่างๆรอบด้านเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะอุ้มว่ามันเป็นเรื่องที่มันมัน heal ใจนะมันเหมือน heal ใจอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าที่ไหนมันไม่น่าทำบุญอะเราก็ไม่ต้องเอาเงินไปลงก็ได้นึกออกไหมเราอาจจะทำบุญด้วยการที่เราสวดมนต์อยู่บ้านอ่าไปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติดีทำดี นึกถึงพ่อกับแม่เราทำบุญกับพ่อกับแม่เราอันนี้ก็คือเป็นบุญที่สูงที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเคขอบคุณพี่อุ้มนะค
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะ
ะ
เอาอิน
เอาแม่
คะ
เสิร์ตอินเสิร์ต